ทุกคนครับ Blox fruit update สิบแปด เดี๋ยวลดเสียงก่อนนะ ทุกคนครับ Blox fruit update สิบแปดฮะ นี่ครับ ผลใหม่มีนะ แต่ว่า คืออันนี้นะครับคือผลประตูนะ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วก็เอามาอยู่ใน Legendary นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันผลอะไร แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับน้ำแข็ง แต่ว่ามันไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้นะผลอะไร น่าจะมันน่าจะผล snow มั้งฮะ ส่วนอันนี้นะครับเขาคือผลบิ๊กมัมนะ แต่ว่ามาเปลี่ยนใหม่เฉยเลยครับ เป็นอันนี้แทน ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าอัปเดต สิบแปด นี้ผมชอบมาก แต่ว่าดูสิ อะไรกันเนี่ย ผมยังงงเลย มาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ คือมันควรจะมาก่อนคริสต์มาส แต่อันนี้มาหลังคริสต์มาส ผมโคตรงงเลย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ